สวัสดีหกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ
สวัสดีพี่ก้อยเลยนะครับผม
เอ้ายังอยู่อยู่เหรอ
นี่ไงครับมามาใหม่มาใหม่ กำลังรับชม
อืม เรามาเล่าประสบการณ์
มา
ในชีวิตดีกว่า ช่วงนี้ก่อนเราจะลากันไปใน ช่วงนี้ ทำไมเต้ยหมูปิ้งมันขึ้นบอกว่ากำลังดูตลอดเวลาแล้วเนี่ย
เนี่ยก็ดูอยู่
ใช่ไหมอ๋อ
<laughs> มันน่าจะเน็ตแบบ มามาไปไป
อ๋อ โอเคครับ
เน็ตโทรศัพท์
เรามาพูดถึงประสบการณ์ขนหัวลุกไหมจานเต้ยมี มีประสบการณ์อะไร ก่อนหน้านี้ไหม
ผมไม่มีเลยแต่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าจากพ่อมาอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยอะไรหรือ
อืมอ่ะไหนไหนเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืม ก็ เอาเกี่ยวกับเรื่องคนหัวลุกใช่ไหมครับ
ไม่ขนหัวลุกขนหัวลุกไม่ใช่ว่าขนลุกแล้วปวดขี้ไม่ใช่นะไม่เอานะ
รีบวิ่งใช่ไหม อ่า
โอ
ก็ เป็นเกี่ยวกับลุงเนาะ
้
ลุง
ลุงพี่ชายพ่อเนาะ
วี
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ยังยังมีชีวิตอยู่
ครับผมก็ ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีชีวิตละ
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อ
ก็คือ อ่าก็เรื่อง
กันละครั้งหนึ่ง
ผ่านมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหลีหลีหลีไฟก่อนหลีไฟก่อนให้มันเข้ากับบรรยากาศ
อ่ะก็ นี่ <laughs> ต้องให้ผมเล่าใช่ไหม
อืม
คนละเรื่องใช่ไหมครับ
เรื่องมีอยู่ว่า
อันนี้ก็เอาเป็นเรื่องจริงเลยเนาะที่เคยเคยเคยที่เคยฟังเนาะ
ใช่เรื่องเรื่องจริงเรื่องจริง ก่อน จะฝากเอ่อก่อนจะจากลาผู้ชมไปในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจะมา
ครับผม
ขอฝากกันด้วยประสบการณ์ขนหัวลุกจากจานเต้ยนะครับ
ครับผม
โอเคครับเริ่มครับ
ครับผมก็มี
เอ้ย ใครเหยียบกบอะ
ก็มีอยู่ว่านะครับผม ลุงลุงของผมนะครับก็อันนี้คือเป็นเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่เนาะที่ที่ผ่านมาก็พ่ออะไรเงี้ยเล่าให้ฟัง
อืมอืมอืม
เล่าให้ฟังว่าก็ ลุงก็มีครอบครัวเนาะเหมือนเหมือนพ่อแม่เรา
อ่าก็มีภรรยามี่เมีย
อ่าใช มีภรรยามีเมียมีลูก
มีลูกด้วยไหม
ตอนนั้นอ่าก็เรื่องมีว่าคือมีลูกแหละกำลังท้องอยู่ ก็คือเหมือนแบบ
อืม
feel เหมือนคนแบบละเมออะ
ละเมอ
ละเมอละเมอแล้วนอนออกเดินออกนอกบ้าน
อืม
เดินออกไปแต่แต่ก่อนมันไม่ไม่ได้มีทางมีอะไรสะอาดเนาะเป็นป่าเป็นอะไรแถวบ้านเนาะ มันไม่ได้มีทาง
เดินไปนาอย่างงี้ป่ะ
อ่าเดินเดินไปทุ่งนาไปอะไรเงี้ยละเมอเหมือนแบบ ละเมอแล้วเดินไปปุ๊บ แล้วก็เหมือนแบบเขาบอกว่าแกก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนแบบมีคนจะเอาไปอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
อืม
เหมือนแบบประมาณว่ามีคนจะเอาไปอยู่ด้วยแกก็เลยแบบว่า
เอาสิ
ผมน่ะไปไม่ได้เมียผมท้องอยู่อะไรเงี้ยอ่าจะไปได้
อ่า
เฉยถุย
ไงใครจะดูแลลูกอะไรเงี้ย
อืม
ใครจะดูแลลูกอะไรแบบ เหมือนรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง คนที่บ้านก็หาหาไม่เห็น ชาวบ้านก็พากันไปหา
หาไม่เห็นนี่คือ
คือคือเหมือนละเมอแล้วเดินออกไปจริงๆอ่ะ
ออกไปจริงๆไปตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนอ๋อกลางคืน
ใช่ออกไปนอกบ้านไปเลย กลางคืนกลางคืนที่รับอยู่แบบเหมือนแบบพาไปอ่ะ
อ่า
อ่าใช่แล้วก็ทีเนี้ยก็เดินไปปุ๊บแล้วก็ ไม่เจอเนาะชาวบ้านก็หากันไม่เจอไปเจออยู่ อยู่ในกอไผ่
ในกอไผ่
กอไผ่ซึ่งไม่มีทางเข้า อยู่กลางกอไผ่เลย
แสดงว่าเป็นกอไผ่ใหญ่
ใช่แล้วแบบอยู่กลางแล้วชาวบ้านต้องช่วยกันฟันกอไผ่ถึงจะถึงจะเอาออกมาได้เอาคนออกมาได้
ทิ้ง ตอนออกมายังมีชีวิตอยู่
มีอยู่ครั้งนั้นยังรอด
อ๋ออ๋อ อืม
ก็คือออกมาก็อ่ะกลับมาใช้ชีวิตปกติเนาะ
อืม
ก็มาใช้ชีวิตไปทีนี้ลูกคลอดลูกแล้วออกลูกแล้วลูกใหญ่แล้วพอสมควร
อืม หลายเดือนต่อมา
หลายเดือนหลายเป็นปีแหละ เกิดเหตุการณ์เหมือนเดิมอีก
อืม
ฝันแล้วพาไป พาไปทีนี้เหมือนแบบอ้างไม่ได้แล้ว
อืม
ว่า
ว่าต้องมีลูกท้องอยู่
ท้องอ่ามีท้องอยู่ คือครั้งนี้ก็แบบไปแล้วก็ตายเลยผูกคอตาย ก็โซนๆเดิมเลยแต่เป็นเป็นต้นต้นยาง
อืม ก็คือแก
ต้นยางอ่า
เดินไปแล้วก็
ตอนคืนใช่
ไปผูก
เหมือนมันเห็นเป็นผูกคอตายแต่ว่าก็เหมือนจุดใกล้ๆจุดเดิมที่เคยมีเหตุการณ์นี้ อืม
ก็คือแกไปผูกคอตาย
ใช่
อยู่วันนั้น
โซนโซนนั้นเลยโซนโซนที่
เอาหมายถึงว่าแกเอาเชือกไปเอง
ก็ไม่แน่ใจก็เป็นเรื่องเล่ามาอีกทีหนึ่งก็คือ
อืม
รู้ว่าแต่แกตายแหละแกแต่ว่าสาเหตุยังไม่แน่ใจ แต่ทีนี้ก็หลังจากที่ตายก็ทำอะไรเสร็จเนาะ ก็แบบมีคนเข้าทรงอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกว่า
อืมดูดูมอดูมอ
อ่าดูหมอดูอะไรเงี้ยก็บอกว่าเขาก็จะบอกว่าเหมือนแบบครั้งแรกนะที่เป็นอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีคนทำให้เหมือนแบบทำแก้เคล็ดทำขอขมาทำอะไรเงี้ยื
อ ม
อืมก็เลยแบบครั้งสองก็เลยแบบไปจริงเลย ไม่อยู่ก็คือก็นี่คือเรื่องเรื่องจริงที่เราต่อกันมาเนาะ อันนี้อันนี้ไม่ได้เรื่องเมคเรื่องจริงที่
<sighs> คนหัวลุก
ที่เสียชีวิตเนาะ ก็ประมาณนี้ครับของพี่ชายแท้ๆเลยของพ่อ
โอ้ก็เป็นเหตุการณ์
อืมอันนี้ก็ก็ก็เล่าให้ฟัง
เหตุการณ์ ละเขาเรียกว่าอะไรเหตุการณ์เรื่องจริง
ครับผม
ก็สวัสดีสามท่านที่กำลังดูอยู่ด้วยนะครับ
ครับผม ขอเพลงค่าพี่แจ็คนะครับ
อืมอะไรนะ
พี่แจ็คบอกว่าขอเพลงค่านะครับ
แล้วทำไมของฉันไม่เห็นขึ้นเลยวะ
ขอเพลง <laughs>
ขอเพลง ค่ะอ๋อขอเพลงหน่อยค่ะ
พี่แจ็คพี่แจ็คสวัสดีพี่แจ็คด้วยนะครับ
ผมมาเห็นเด้อนี่ครับ
<laughs> เนาะจะตก
ก็ของผมอีกเรื่องหนึ่งก็ผมมีเรื่องเหมือนกันคุณแจ็คกี้ก็ดูอยู่ก็อย่าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
<laughs> ครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
มันเป็นเหตุการณ์หนึ่ง เมื่อตอนที่ยังเป็นเด็ก
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์แรกที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้ไม่ได้มีแค่ เราหรือว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่มันมีสิ่งที่แบบว่าลึกลับ
ครับ
ซ่อนอยู่ มีวันหนึ่งครับผมเติบโตมาจากครอบครัวที่อยู่ในค่ายทหาร
ครับผม
ก็คือในค่ายทหารนั้นก็จะ มันส่วนมากค่ายทหารเวลาไปสร้างเขาจะไปสร้างอยู่ในป่า
อืม
แน่นอนแหละมันมีต้นไม้มีอะไรเยอะแยะจะมีการอยู่การการไปบุกรุกการสร้างพื้นที่ป่า
ครับ ครับผม
มีวันหนึ่งครับช่วงนั้นเป็นไพ่ยูกิ
ครับ
กำลังดังมาก ก็เลยแบบ ชวนเพื่อนแบบตื่นขึ้นมาตอนเช้าตั้งแต่ตีห้า
ครับ
มานั่งเล่นเทิร์นไพ่ยูกิกัน
อืม
อืมนั่งเล่นไพ่กันผมก็เล่นไม่เป็นหรอกแต่นั่งทำท่าเล่นไป สุดท้ายเล่นเสร็จประมาณเกือบหกโมงเช้าฟ้ากำลังจะสาง ตอนนั้นขับปั่นจักรยานไป เป็นจักรยานฮาโล ตอนนี้แอดมินเราตั้งใจฟังมาก
ครับ
ใช่
แล้วไงต่อเนาะ ปั่นจักรยาน
คือระหว่างที่บ้านผมที่อยู่มันเป็นบ้าน ที่มัน มันจะเป็นแบบว่า อ่า เป็นบ้านโซนเนาะทหารมันจะมีบ้านโซนในสิบโซนในร้อยโซนในพันเนาะใช่มันจะอยู่คนละโซนผมก็ปั่นจักรยานจากบ้านโซนในสิบจะเป็นห้องแถว
ครับครับ อ่า อ๋อคนละคนละโซนกันเนาะ
ก็ปั่นมามาหาลุงบ้านลุงจะอยู่ที่โซนบ้านในร้อย
ครับผม
ปั่นมาครับ ด้วยหมอกตอนเช้าแบบว่าหมอกลงคือหมอกถ้าคนที่แบบว่าเคยอยู่ตามบ้านนอกหรือว่าตาม
อืม
อ่าในป่าในเขา
ครับ
เราจะเห็นแบบว่าตอนเช้าหมอกมันจะลงแล้วมันจะอยู่ติดพื้น
อ่า
นิดเดียว
ครับนิดเดียว
เรามองใกล้ๆนี่แบบว่า
เหมือนแบบเหมือนเหมือนเห็นอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยอ่าอยู่แค่เอื้อมมือ
เหมือนก็เห็นหมอกแล้ว เหมือนเห็นอยู่ใกล้ๆใช่คือมองเรามองใกล้ๆนี่ไม่สามารถมองเห็นทัศนวิสัยอะกว้างไม่ได้มันมืดขาวไปหมดเลย
หมอกคุม
หมอกมันคลุม แต่เวลาเราปั่นเข้าไปใกล้ๆเราก็จะรู้สึกว่ามันจะค่อยๆ
ค่อยหายใช่ไหมครับอ๋อ
เห็นเรื่อยๆเออใช่ใช่ เพราะว่า อากาศมันหนาวมันอยู่ในช่วงหน้าหนาวพอดีช่วงเช้ามันก็จะมันก็จะ
ครับ หมอก
ก่อนมันจะเช้าเนาะมันก็จะมืดอยู่นานมาก
ใช่ครับ
ผมปั่นจักรยานไปหาบ้านลุงผมทีนี้ มันจะมีเป็นบ้านแถวเหมือนกัน มันจะมีบ้านหลังที่ที่หนึ่งหลังที่สองและหลังที่สามซึ่งบ้านลุงผมอยู่หลังที่ห้า ทีนี้ผมปั่นไปหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สาม หลังที่สี่ มันจะปกติที่ผมไปมันจะมีขอนไม้อยู่ขอนหนึ่งเป็นรากไม้สมัยก่อนเขาจะชอบเอารากไม้มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
อ่า ใช่หน้าบ้าน
เออมาตั้งไว้หน้าบ้าน
ใช่ มาวางต่อกัน
โอ้ วันนั้นผมปั่นจักรยานไป ไปเจอเหมือนแบบว่า มีท่านฤาษี อยู่ตนหนึ่ง นั่งอยู่บนขอนไม้แบบนั่ง
อืม
นั่งนั่งคุกคุกเข่าแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยนั่งนั่งชันเข่ายองๆ
หน้า เข่ายองยอง ชันเข่าเนาะ
แล้วแล้วก็มีมวยผม
อ่า
เป็นอะไรเป็นผ้าพัน ในใจเราคิดในใจโอ้ ใครจะมานั่งตอนนั้นคิดว่าเป็นคน
อ่าแต่เช้าเนาะ
แต่เช้าก็ต้องเป็นคนแหละแต่ว่าเห็นชุดที่ใส่เป็นลาย
อ่า เหมือนฤาษีใช่ไหมครับ
ลายเป็นเสือลายคาดดำเหมือนเหมือนเสือโคร่งอย่างเงี้ย
อืม
คิดในใจโอ้ หรือว่าก็ดูสุดสาครเยอะไปว่าช่วงนั้น <laughs>
ฤาษีใช่ไหม
เออฤาษีในช่วงนั้นจ้ามาจะทิงจาเลยตอนสมัยก่อนนะ
<laughs> สุดสาคร
ก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์แรก
อ่าเหตุการณ์แรก
เหตุการณ์ที่สอง ผ่านไปประมาณหลายเดือน
อืม
ตอนนั้นก็อยู่อยู่ในช่วงวัยใกล้ๆกันวัยใกล้เดือนประมาณสัก ประมาณสักมเออประมาณสักปปสี่ปห้า
ครับ
ประมาณเนี้ย ช่วงนั้นไปบ้านยายเข้าไปบ้านยายจะอยู่หลังจากค่ายทหารเข้าไปประมาณ ห้ากิโล ก็เข้าไปในป่าทะลุป่าหลังค่ายทหารเข้าไป ทีนี้วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกมากหลังจากที่กินข้าวเสร็จสรรพอยู่ที่บ้านยายแล้วกำลังจะกลับบ้านตัวเอง ขับรถผ่าน หมู่บ้านหนึ่งมา มันจะมีเนินหนึ่งครับเนินหนึ่งถ้าเป็นถ้าตามในบ้าน แถวชนบทเขาอาจจะเป็นว่าเหมือนเป็นโนนโนนในมอเอ้ยโนนแบบว่าอ่าดอนตะป
ครับ อืมครับ
ู อะไรประมาณเนี้ย
มีชื่อเรียกของเขา
ใช่ใช่เหตุการณ์มันมีอยู่ว่า วันนั้นฝนตก แน่นอนแหละมันมืดรถกระบะเก่าๆเราก็ขับนั่งไปกับพ่อกับแม่ ไฟรถส่องไป ไฟรถส่องไป เราก็ไม่เห็นอะไรหรอกเราเห็นแค่เส้นทางแบบว่า อยู่ข้างหน้ามันเป็นแบบ
ครับ
มองได้แค่ไม่ไกลแต่พอจนถึงเนินที่ว่านี่แหละ กลับกลายเป็นว่าพอไฟรถเราส่องขึ้นเนินขึ้นไปปั๊บ
อ่าใช่
กลายเป็นเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินกลางร่มมาพร้อมกับใส่ชุดไทย
อืม
แล้วก็เดินสวนเลนมาในฝั่งตรงข้ามสมมติเราวิ่งเลนซ้ายเขาก็จะเดินมาฝั่งเลนขวา
อ๋อ
เดินไปซึ่งตอนนั้นพ่อแม่เราไม่เห็นแต่ว่ามีเราเห็นอยู่คนเดียวใช่
ไม่เห็น แต่เราเห็น
เราคิดในใจ
ใช่ไหมเพื่อน
ไม่น่าจะดูการ์ตูนเรื่องอะไรแล้วมั้งคงไม่มีเหมือนสุดสาครแล้ว
<laughs> อ่าไม่น่าใช่
ก็เลยคิดเฮ้ยหรือว่ากูเจอผีจริงๆหรือเปล่าวะ ก็คิดว่า แน่ๆแหละเจอผีแน่ๆแหละ หลังจากนั้นมาครับ ความทรงจำที่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับก็เลยคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่
มันมีอยู่จริงอะไรเงี้ย
มีอยู่จริงๆแต่แค่เราอาจจะไม่เจอแล้วเราก็ไม่ลบหลู่
อ่า อืม
แล้วก็หลังจากนั้นมาพอมาเรียนมัธยมไปเรียนมหนึ่งมสองเข้ามาเรียนที่ในตัวจังหวัดก็มีแบบว่าออกไปหาตามล่าท้าผีดูนะแต่ว่า
อ่า
ก็ไม่เจอนะไม่เจอ
ก็ไม่เจอใช่ไหม
ตอนทุกวันนี้ก็ไม่เจอ ขนาดมาอยู่บ้านหลังนี้ ยังไม่เจอเลยครับ <laughs> แต่ก็ไม่ต้องมาให้เจอก็ได้นะครับ
ไม่ไม่ได้อยากเจอเท่าไหร่
ก็ ไม่ได้อยากเจอเท่าไหร่ <laughs> โอเคนะครับ
เออ โอเคครับ
วันนี้ก็เหลือสองคนที่ดูอยู่น่าจะเป็นผมกับจานเต้ยที่ดูอยู่ ยังไงก็
สองคน
ฝาก ก็ช่วงท้ายๆนี้ครับขอฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน เปิดไฟเรียกแขก ก็สำหรับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่บายมัมนะครับผม
ครับผม
กิโลละ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ นี่แพ็กเกจหนึ่งกิโลนะครับยังไงก็ฝากไว้ได้
ครับผม
คอมเมนต์เข้ามาหลังจากไลฟ์นี้ก็ได้ เดี๋ยวให้แอดมินติดต่อไปนะครับแล้วก็
ครับผม
ข้าวแตนนะครับ มีให้เลือก สาม ไซส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ รักโลกนะครับเป็นซิปล็อก
ครับผม
หรือว่าจะเป็นเป็นแบบแก้วทั้งข้าวขาวข้าวดำนะครับ
สิบล็อก
แล้วก็เป็นแบบข้าวขาว นะครับ ถุงใหญ่แบบนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ยังไงก็สั่งซื้อจัดหากันได้นะครับ ในโคราชอำเภอเมืองไปส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยฟรีๆนะครับ ส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็จัดไปครับผมขอค่าส่งแค่
รอรับ ส่ง
สี่สิบ บาทเท่านั้นแหละเดี๋ยวผมแพ็ค
ครับเมาเลยเนาะ
แมนครับ
อ่า
ผมแพ็กเกจให้อย่างดีไปส่งเลย
ครับผม
โอเคครับ
เหมาให้ได้เลยนะครับก็อย่าลืมอุดหนุนกันเนาะก็อยากให้ได้รักสุขภาพเนาะแล้วก็ผ่อนคลายทานกับสิ่งดีๆเนาะครับยังไงก็สายสุขภาพก็พลาดไม่ได้นะครับ ก็โซนนี้ก็อุดหนุนเราไปเยอะเนาะอ่าทั้งไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกลเนาะก็
แมนครับ แล้วหลายคนเนี่ย
ครับผม
ที่บ้านทำอะไรนะ ขายขายแว่นตาใช่ไหมอาจารย์เต้
อ่าใช่ครับ
อืม
ก็เอาไปเป็นแพ็กเกจแถมลูกค้าอะไรเงี้ย
ลูกค้ามาซื้อแว่นตา
แถม
แถมข้าวหนึ่งกิโล
ใช่แล้วครับผม
อ่า
สามารถเอาเป็นของฝากของแถมได้หลายอย่างนะครับผม หรือเอาไว้ทานประจำก็ได้นะครับ
ว่าแล้วก็จัดไปครับ โอเคครับ วันนี้เราขออนุญาตปิดไลฟ์กันก่อน
ครับผม
เนาะ ไว้เจอกันใน ครั้งหน้าจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
<laughs> ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ